วงการตลกเศร้า น้าเฉื่อย ระเบิดเถิดเทิง จากไปแล้วอย่างสงบ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการตลกไทย ที่ล่าสุดมีรายงานว่า เฉื่อย ระเบิดเถิดเทิง หรือนายกอบโชคคล้ายสำริด เจ้าของฉายาตลกหน้านิ่ง ได้จากไปอย่างสงบ หลังป่วยด้วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย โดยเรื่องราวดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง พร้อมแจ้งกำหนดการไว้ดังนี้สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ น้าเฉื่อย กอบโชคคล้ายสำริด ระเบิดเถิดเทิง ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย กำหนดการงานศพเบื้องต้น รดน้ำวันพุธ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ศาลาหนึ่ง วัดลาดปะเขา สวดพระอภิธรรม เจ็ด วัน ฌาปนกิจวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com